พาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูทุบร้านดังบ้านโป่ง เจ้าเก่าแก่ขายมานานกว่า 70 ปี ร้านชื่อว่าลิ้มมุ่ยเฮงหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนางงาม ที่เด็ดของที่ร้านนะคะจะเป็นหมูทุบซึ่งแตกต่างจากหมูเด้ง เป็นการนำหมูไปทุบจนเหนียว พอนำมาลวกจะมีความเหนียวนุ่มหนึบเวลาเคี้ยวค่ะ นอกจากหมูทุบที่ทำเองนะคะ เส้นบะหมี่กับแผ่นเกี๊ยวของที่ร้านก็ทำเองเหมือนกันค่ะ แผ่นเกี๊ยวรีดออกมาได้บางมาก ส่วนเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มอร่อยดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านนะคะ จะใส่เนื้อหมูแดงย่างหั่นชิ้นเล็กๆกับกากหมูให้เราด้วยนะคะ ใครชอบก๋วยเตี๋ยวหมูทุบเป็นแผ่นๆแบบนี้แนะนำว่ามาบ้านโป่งต้องแวะมาลองทานกันดูนะคะ เมนูที่เราสั่งก็มาแล้ว เริ่มจากเกาเหลาหมูทุบกันก่อนเลย ต่อมาเป็นเมนูเกี๊ยวน้ำกินคู่กับหมูแดงย่างนุ่มๆ อร่อยเลยค่ะ ถ้ามาแล้วลองสั่งทั้งเมนูแห้งแล้วก็เมนูน้ำมาทานดูนะคะ แพรชอบทั้งหมูทุบแล้วก็หมูแดงของที่ร้านสุดๆเลยค่ะ มาบ้านโป่งกี่ทีก็จะแวะมากิน ทุกชามจะมีกากหมูเจียวชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะคะ พวกก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ร้านเขาจะปรุงมาให้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมพริกเพิ่มเอาได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ลองแวะมาทานกันดูก๋วยเตี๋ยวอร่อยเจ้าของร้านน่ารักค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวลิ้มมุ้ยเฮงนะคะก๋วยเตี๋ยวนางงามค่ะ มีโอกาสก็เชิญได้นะคะ
ถ้าชอบฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ